วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนรุ่น Wahl Taper College นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะคะ นี่กล่องก็จะออกแบบใหม่นิดนึงเนาะด้านหลังก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ด้านในให้ดูนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกสเปคคร่าวๆด้านนอกก่อนเนาะตัวนี้นะคะเป็นของแท้นะคะ มีสติกเกอร์นะคะ ของแท้แน่นอน 100% เครื่องศูนย์รับประกัน 1 ปีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จ 120 นาทีนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 90 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นปัตตาเลี่ยนแบบไร้สายนะคะโอเค เดี๋ยวแม่ค้าแกะด้านในให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแกะสักครู่นะคะ ค่ะแกะด้านในนะคะก็จะมีรองฟันให้นะคะ รองฟันตัวนี้จะอยู่ใต้กล่องนะ ถ้าใครแกะมาเราไม่เจอนะคะ ต้องดูด้านล่างนะ มันจะยัดอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรองฟันพลาสติกนะคะ จะมีเบอร์ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันขวดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีแปรงปัดอันเล็กๆให้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ในกล่องตรงนี้ก็จะมีหวีนะคะ หวีวอลสีดำนะคะ 1 อัน แล้วก็ จะมีสายชาร์จ สายชาร์จแบบนี้นะคะ หัวจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสายชาร์จ V4 นะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีหัวปลั๊กตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบหัวปลั๊กที่มากับเครื่องนะคะ อันนี้หัวปลั๊กที่มากับเครื่องจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบแบนๆแบบนี้ได้นะคะ ถ้าชอบแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเอาไปใช้ที่ต่างประเทศนะคะ ปัตตาเลี่ยนสายชาร์จคือรองรับไฟทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนขาเป็น3ขาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีให้ครบในกล่องเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่เครื่องนะคะ เขาก็จะมี ฝาปิดสีแดงมาให้นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูรอบๆกันอย่างชัดเจนนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องนะคะจะเป็น Wahl Taper College นะคะ เป็นแบบหลังสีขาวนะคะ ราคาที่ร้านนะปัจจุบันเดือนนี้ขายอยู่ที่ 3,300 บาทนะคะ ตัวนี้ฟันจะเป็นฟันแบบ standard นะคะ หรือว่าฟัน taper นั่นเอง เอาไว้เหมาะสำหรับตัดขึ้นทรงตัดผมหนา แล้วก็ตัดผมยาวด้วยนะคะ ตัวนี้ด้วยความที่ฟันเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ เวลาไถผมมันจะลื่นดีนะคะ ต่างจากฟันเฟดเนาะ แล้วก็มีการปรับระดับฟันนะคะ การปรับตัวนี้ยังเป็นสีดำอยู่นะ เดี๋ยวแม่ค้าลองปรับให้ดูนะคะ นี่ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นมอเตอร์โรตารี่นะคะ ความแรงอยู่ที่ 5,500 รอบนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับ ช่างที่ใครอยากได้ปัตตาเลี่ยนน้ำหนักเบาๆ อยากได้เครื่องที่ทนทานหน่อยใช้งานสัก 10-20 ปีนะคะ แล้วก็อยากได้เครื่องที่แรงฟันที่คมนะคะ แล้วก็มาตรฐานสูงนะคะมืออาชีพแม่ค้าจะแนะนำแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้วยความที่น่าจะเป็นปัตตาเลี่ยนรุ่นเดียวที่ยังจำหน่ายอยู่เอาไว้ตัดขึ้นทรงแบบไร้สายของวอด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆจะมีรุ่นวอ100 ปีด้วย แต่วอ100 ปีตอนนี้น่าจะไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าอยากได้แบบไร้สายเอาไว้ตัดขึ้นทรงของวอต้องรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ Wahl Taper College นะคะ แต่ถ้าใครนะคะ มีวอเมจิกอยู่แล้วนะคะวอเมจิกอันนี้จะเอาไว้ตัด ไล่ fade ไถขาวนะคะ แต่มันอาจจะไม่เก่งเรื่องตัดขึ้นทรงนะ เพราะว่าตัดขึ้นทรงเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เก่งตัดขึ้นทรง แต่เรื่องไล่ fade ก็ต้องยกให้เมจิกเหมือนกันนะคะ แต่ที่ร้านก็มีขายทั้ง2ตัวนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้นะคะ ซื้อปัตตาเลี่ยนวอลนะคะ รุ่นไหนก็ได้นะคะแม่ค้ามีของแถมให้2อย่างนะคะ เป็นอุปกรณ์ barber เนาะเดี๋ยวแม่ค้า มีแบบหยิบ sample มาให้ดูด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตพาฟังเสียงรุ่นนี้ก่อนเนาะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเทียบกับเมจิกให้ดูนะคะว่าต่างกันไหม ความแรงก็คือเท่ากันเลย 5,500 รอบ แต่ว่าเสียงอันนี้อาจจะเป็นเสียงโทนทุ้มนะคะ อันนี้อาจจะออกเป็นเสียงโทนแหลมนะคะ นี่ให้เห็นความแตกต่างของฟันนะคะ หน้าฟันแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูของแถม2อย่างที่แม่ค้าเอามาจัดแถมให้นะคะ ของแถมนี้คือลูกค้าซื้อปัตตาเลี่ยน1เครื่องลูกค้าจะได้ของแถม2อย่างเลือกได้เลยอะไรก็ได้ที่แม่ค้าจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ของแถมนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาใหม่แม่ค้าก็จะดึงมาเป็นของแถม หลายอย่างเลย คือมีอะไรเข้ามาใหม่อะไรสวยๆแม่ค้าก็จะสลับมาเป็นของแถมให้ลูกค้าเลือกนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีแบบว่าพับใส่แป้งนะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่พ่นแป้งนะคะ อันนี้บางส่วนนะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ อันนี้หยิบมาให้แค่ดูแค่นิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแปรงปัดนะคะ แล้วก็มีกิฟโทนี่นะคะ เลือกได้2อย่างอะไรก็ได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ อันนี้เป็นแปรง อันนี้ก็แบบลูกค้าเลือกเยอะนะคะ เพราะว่าแปรงอย่างดีเลย อ่ะแล้วก็มีอันนี้แปรงเฟดนะคะ แล้วก็มีแบบว่าแปรงขนหมูนะคะ มีให้เลือกหลายสีนะ อันนี้แบบ หยิบมาให้ดูแบบ sample เฉยๆนะคะ แล้วก็มีห่วงกันลื่นนะคะ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กด้วยนะ แล้วก็หวีโต้ก็มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หวีสีขาวแบบหนา หวีสีขาวแบบบาง หรือว่าจะเป็นหวีโค้ง หรือว่าจะเป็น หวีสีดำนะคะ ด้ามมีดโกนก็มีจัดให้แบบครบมากเลยนะคะ ด้ามมีดโกนมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ มี หวีจัดแต่งทรงผมด้วยนะคะนี่นะคะ มีให้เลือกแบบจุใจมากนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเลือกเยอะก็มี ห่วงกันลื่น เอ้ย ห่วงกันไกลแบบนี้นะคะ ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครอยากได้ปัตตาเลี่ยนวอไร้สายนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ในดวงใจหน่อยนะคะ ร้าน ST Hairclipper นะคะ ยังไงแม่ค้าขออนุญาตนะคะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ